สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการวัดรอบวงกลมเหล็กนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขนาดสามนิ้วนะครับ วัดด้วย กระดาษแผ่นเดียวนะครับ ก็ให้เรานำกระดาษนะครับมา ทำแบบนี้นะครับ ให้ขอบกระดาษนะครับตรงกันนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ ปากกานะครับขีดนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เหล็กนะครับที่เราตัดนะครับก็จะตรงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการวัดตัดเหล็กนะครับรอบวงกลมนะครับแบบง่ายๆนะครับด้วยกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ